สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ INL นะครับ เป็นเว็บที่สอนสร้างโหมด Minecraft ของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างไอเทมง่ายๆธรรมดาอันหนึ่งนะครับ ขั้นแรกให้เราเปิด Eclipse ขึ้นมาครับปึ๊บอันนี้คือโปรเจกต์ที่เรา add บอกไว้ตั้งแต่ Lesson 1 นะครับ ให้เรา พิมพ์แบบทับไว้ add item เตือนไว้ว่าตรงนี้คือตั้งแต่ add item ขึ้นไปนะครับ public ให้เราพิมพ์โค้ดตามนี้นะครับ public static final item i n item เท่ากับวงเล็บ new i n item วงเล็บ เอา 616 แล้วกันครับรหัส นะครับ dot set i dot set item name ฟันวงเล็บฟันหนูสองอันนะครับ i n item ปิดด้วยเครื่องหมายนี้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมทำการลบ class i n item ออกก่อนนะครับ ปึ๊บ เราก็จะขึ้น error ประมาณนี้นะครับ แล้วกดเอาไปเชียงค้างไว้หรือ กด F2 ก็ได้ มันจะขึ้นให้ แล้วเรากด create class ปึ๊บ เราได้หน้าต่างประมาณนี้กด finish นะครับ ทีนี้จะได้โค้ดตอนนี้เพียวๆ ให้เรากด S เต็ม item ปึ๊บ แล้วกด F2 ที่นี่ ก็จะขึ้นส่วนโค้ดที่ขาดหายไป แล้วกด int i แล้วกันครับ super i ง่ายดีปึ๊บ ทีนี้เราก็จะมากำหนดไอเทมเต็มนะครับ ก็คือไอเทมแต่ละช่องคือ 64 เหมือนทั่วๆไปนะครับ ถ้าไม่กำหนดก็จะได้แค่ 1 อันต่อ 1 ช่องนะครับ ให้เราพิมพ์ max stack size เท่ากับ 64 ปุ๊บ ปิดด้วยเครื่องหมายนี้ กด save ครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเพิ่ม ไอ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มรูปนะครับ หรือไอตอนถือรูปตอนถือของไอเทม นะครับ ให้เราพิมพ์ inlet item dot icon index อันนี้เลยครับ คลิกไปเลยได้เร็วๆ เท่ากับ new เท่ากับ mod loader dot add override นี่ให้ใส่ฟันหนูครับปึ๊บ สองครั้ง พิมพ์ slash gui ไม่ต้อง slash แล้วกันครับ gui slash item s png อันนี้ก็ตัวแปรอันหนึ่ง ใส่ฟันหนูปุ๊บ slash image image.png .png ใส่เครื่องหมายนี้ตามหลังปุ๊บ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเพิ่มรูปของไอเทมอันนั้น ต่อมาเราก็จะเพิ่มส่วนผสมแล้วกันครับ ผมก็ขี้เกียจพิมพ์เหมือนกันครับ เพราะมันยาวๆ ส่วนผสม ให้เรากลับอันบนเลยของเก่ามาปุ๊บ วางปุ๊บ จะเปลี่ยนจาก i redstone กลายเป็น i red item i red item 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 หนึ่งอันนะครับหนึ่งอัน อันนี้คือหนึ่งอัน ให้เราทำการลบไอ้พวกนี้ออกไปแล้วกัน จะได้ใช้แค่อันเดียวพอง่ายๆปึ๊บอันนี้ก็ให้เราไปลองกด test ดูนะครับปึ๊บปึ๊บมันก็จะขึ้น error ประมาณนี้ ไม่เจอ GUI item เราก็กดปิดไป อ๋อ ลืมใส่ตรงนี้ slash ไปหนึ่งทีครับ กด save ครับปึ๊บเราจะขึ้น error อีกรอบนะครับ ก็คือไม่เจอ image.png ให้เราใส่ไปว่า i slash i n red slash item ปึ๊บกลายเป็น i n red item นะครับ กด save ตอนนี้เราก็จะไปสร้างรูปไอเทมกันนะครับ ให้เราเปิดอะไรโปรแกรมอะไรก็ได้ แต่ผมชอบเปิด Photoshop ครับ ตืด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 รอสักครู่ เครื่องผมช้าครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปสร้างรูปไอเทมนะครับ 16x16 เหมือนเดิมเลยปึ๊บ ซูมเข้าไปจืดโลไป แต่ผมก็จะลองเอารูปอื่นมาใส่ดูแล้วกันครับเอา KFC KMG ดีแม่งน่าเถื่อน ยัดลงไป ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กดพายปึ๊บรูปก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็กด save ครับ ชื่อไอเทมเราคืออันนี้ ชื่อรูปเราคืออันนี้ครับ alert item เปลี่ยนเป็น png หรือให้เรากดที่ save ที่ desktop เลยแล้วกันครับ กด enter แล้ว save โอเค ปิดไป Photoshop ไม่จำเป็นสำหรับเราต่อไปแล้ว ให้เราสร้างโฟลเดอร์ ปึ๊บ I L S มีอยู่แล้ว โอเค อันนี้ก็คือบล็อกอันเก่า ลืมไปเลยนะเนี่ย กด item สร้างโฟลเดอร์ใหม่มา ยัด I L S item ขึ้นไป ทีนี้เราก็เข้าไปที่ MCC 62 หรือโฟลเดอร์ที่เราทำโปรเจกต์ไว้นั่นเอง เข้าโฟลเดอร์ jar แล้วก็อันนี้ปุ๊บ จะได้ mod loader อันนี้มา เปิด WinRAR ขึ้นมาครับ แล้วก็ปุ๊บเลื่อนไป แล้วก็ยัด ILS item ILS เข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ทับไปเลยครับ กลับไปที่โปรเจกต์ รอให้มัน build workspace อีกที เพราะเราเพิ่งยัดไฟล์แปลกๆเข้าไป รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ใจเย็นๆวัยรุ่นอย่ารีบร้อน อันนี้ก็ build workspace เสร็จแล้ว เราก็ลองกดทดสอบดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะได้แล้ว เพราะไฟล์มันไม่ได้ขาดอะไร กด single player survival ไปแล้วครับ เซฟเก่าเลยนะเนี่ย <laughs> ไปครับ ไปขุดหาดินมาเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ขุดหาดินมา ใส่ช่องกลาง ปึ๊บเนี่ย ได้เข็มปจิหน้าโหดมาด้วยครับ มันก็จะวางไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ได้แค่ตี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 เข้าไป มันก็จะไม่ใช่บล็อก มันก็จะเป็นแค่ไอเทมธรรมดาอันหนึ่ง ก็คือมันไม่มีชื่อนะครับ อันนี้ เพราะเราลืมใส่ชื่อให้มัน เดี๋ยวเรากลับไป save and ออก ปุ๊บ หลังจากออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเพิ่มชื่อมาครับ mod loader add name วงเล็บ i l s item ปุ๊บอันนี้ก็ใส่เป็นฟันดูสองอัน ปิดด้วยท้ายนี้ เคมปาจิแล้วกันครับ เคมปาจิ ไม่รู้พิมพ์อย่างนี้หรือไหม เคมปาจิ i l s แล้วกันครับ เซฟไฟล์ กดรันอีกที กดเข้าไป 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 ปึ๊บ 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 มาเป็นไง มาแล้ว เคปาจิ i l s ครับ คือไอเทมธรรมดา มันจะไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเอามาโชว์ ถือโชว์ที่มือ ปึ๊บ ถือโชว์ ถือโชว์ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ กดออกไปเลย ปึ๊บ ก็ขอจบเพียงรายงานการสร้างไอเทมเพียงแค่นี้นะครับ